Hollywood Game Night Thailand
ก่อนอื่นเลยวันนี้ก๊วนที่มาเล่นที่บ้านผมวันนี้ปาร์ตี้กันเป็นแก๊งกอล์ฟ
เนี่ยผมตีเขาเป็น buddy ผม
อ่ะครับ
เหล็กรุ่นเดียวกัน
ปกติใช้เหล็กอะไร เร็วๆ
เหล็กดัดฟันอะไรอะ นี่ไปครั้งแรกนี่โอ้โหวงสวยมากเลยนะ
นี่
เอ้ย
โทษนะแขนมันไม่ได้อะแขนมันต้องเอาลงมาข้างล่าง
นี่คืออาหารที่สารไทยจีนกระเพาะปลาน้ำแดง
จีออนมีกระเพาะปลาไต้ฝุ่นของไต้ฝุ่นอะไร
น้ำแดง
จีออนถือมาก่อน หนูมีกระเพาะปลาแล้วไต้ฝุ่นบอกน้ำแดงอยู่วี่หาเลย
หนูมีกระเพาะปลา
แดงอยู่วี่
นายฝรั่งเปิดบ้านแล้วจ้า ขนเหล่าซุปตามาแจกความหรรษาถึงหน้าจอ ในรายการ Hollywood Game Night Thailand สนุกมันฮาไปกับซุปตาสองทีม ในธีมภาพยนตร์สุดคลาสสิก แม่นาคพระโขนงปะทะกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มาร่วมลุ้นให้กำลังใจพวกเขากันว่า จะพาหัวหน้าทีมจากทางบ้าน เข้าชิงแจ็คพอตที่มีมูลค่าเงินสูงสุดถึง 100,000 บาทได้หรือไม่ มาลุ้นพร้อมกันได้ณบัดนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอ้ยมาเต็มเลยเชิญนั่งตามสบายเลย ขอต้อนรับสู่ Hollywood Game Night Thailand เราปาร์ตี้กันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับ6โมง20 นาทีทางช่อง 3 HD ของเรานะครับ ยังอยู่ในเดือนแห่งเทศกาลภาพยนตร์ที่วันนี้เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว มาดูว่า costume ของเราเนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้าง แม่นาคปะทะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
แล้วนี่เอามาทำไม
โยนเข้าซีสมายอะไรอ่ะ
อะไร โอ้ย
เดี๋ยวผ้าหลุด
โทษนะ
ตรงนะ
ผ้าหลุดได้ผ้าหลุด
เอาผูกใหม่ผูกใหม่
เธอเป็นใครอ่ะเธอเป็นใคร
หัวหน้าทีม หัวหน้าทีม
ขอโทษครับหัวหน้า ผมเชื่อฟังหัวหน้าครับ
เนี่ยแล้วเขากำลังช่วยเหลือเราด้วยนะเรานี่มันอกตัญญู
เฮ้ยผูกไปนะซีสมาย อ้าวยืนกันอยู่แล้วแนะนำเลยทีมแรกครับไต้ฝุ่นเฟิร์นและ boy_pisanu
ครับ
และ
ยังไม่แนะนำตัวกันเหรอ
ยังไม่ได้แนะเลยคุยกันไปเรื่อยก่อนหัวหน้าทีมของคุณคุณอุ๋ยครับสวัสดีครับคุณอุ๋ยคุณอุ๋ยทำงานอะไรครับ
เป็นผู้จัดการร้านอาหารค่ะในแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
บอกได้ไหมแอบบอกได้ไหม
แอบบอก
เกี่ยวกับอาหารอะไร
อ๋อ ขายพวกลาบน้ำตกอะไรขายพวกลาบน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย
แบรนด์อะไร
เกี่ยวกับอาหารประเภทไหนฮะ
สุกี้ค่ะต้ม
คุณอุ๋ยพอใจลูกทีมคุณไหมครับ
พอใจค่ะ
แล้ว100,000 บาทถ้าได้ไปคุณจะเอาไปทำอะไรดีอะ
ทำหน้าค่ะเพราะว่าทำหน้าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ค่ะ
ระหว่างทำหน้าแบบใบเฟิร์นกับทำหน้าแบบต้นหอมคุณจะเลือกทำหน้าแบบใครครับ
เลือกได้เหรอคะ
เดี๋ยวนี่ลูกทีมเรา เราก็ต้องฝากชีวิตไว้กับเขา
ชะนีสองคนนี้มันขบกันมาอยู่
มันขบกันอยู่หวานทั้งคู่ตอนนี้หวานมากเลยอ่ะ
ก็ไอ้พวกสวยๆมันไปทางตลกกันหมดแล้วไงไอ้พวกทางตลกอย่างเราขอสวยหน่อย
อ่ะทีมอีกทีมหนึ่งขอต้อนรับจียอนคุณฝนนะครับและคุณ mickbaromvudh สวัสดีครับสวัสดีครับ มาถึงเวลาของเขาแล้วหัวหน้าทีมคุณเมธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อเกินหน้าเกินตาไปแล้ว
ทำไมไม่เอาผู้หญิงมานั่งนี้ให้ผมมานั่งข้างเขาทำไม
ให้คนทางบ้านเห็นความแตกต่าง
แล้วลูกสามด้วยยิ่งหมองใหญ่เลยเนี่ย
ถ้าย้อนกว่านี้ไปสักประมาณ5ประมาณ10 ปีอะ
ทำไม
ก็หน้าเงี้ยก็หน้าเงี้ย
คุณเมธทำอาชีพอะไรครับ
เป็นนักศึกษาครับ
เอาแล้วที่บอกว่าเล่นกีฬาด้วยอ่ะ
อ๋อเล่นกีฬายิงธนูเป็นอดิเรกครับชอบเล่นยิงธนูใช่ครับ
อันนี้เรามาดูรูปกันสักนิดนึงนะครับว่าเวลาเขายิงธนูเขาเป็นยังไงนี่หน้า
เฮ้ยเท่ว่ะอยู่ในชุดแบบนี้เท่
มันเหมือนธนูขนไก่เลยนะเยอะเชียวขนไก่
นั่นขนหน้าแข้ง
แม่จะยิงพี่เลยเหรอ เฮ้ยรอเลยแต่ว่าดูหน้าอย่างเงี้ยคงยังไม่มีแฟนนะ
โสดครับ
ว้าย
เฮ้ย
ส่งให้หวานหวานเลยโสดครับ
เอาแล้วแล้วเราก็ไม่ห้ามอะไรเขาเลยเนาะ
ซึ่งวันนี้เราจะมี challenge โดยการเอาจียอนไปยืนแล้วก็เอาแอปเปิลวางบนหัว แล้วก็ให้น้องเนี่ยยิงธนูเข้าไปโดนแอปเปิล อ้าวเงียบกันหมด
มันก็ยาวเลยอ้าว100,000 บาทเอาไปทำอะไรครับเมธ
เอาไปเป็นทุนการศึกษาครับ
ไปกันเรียน
ใช่ครับ
นี่ไม่ต้องเอาไปเป็นทุนการศึกษาเอาไปทำอย่างอื่นนี่ของคนนี้เดี๋ยวเขาก็ให้
ขอได้ไหมครับ
ได้เลย
ถึงว่าดิทำไมพวกเราโสดไอคนมีแฟนแล้วก็ขยันเอว
เปย์ได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ขอได้ไหมครับ
ขออะไรครับ
ทุนการศึกษา
พี่ให้ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับอะไรสักอย่าง
อ้าวเอาเข้าเกมวันนี้แข่งกัน5เกมหัวหน้าทีมไหนนะยังไม่เข้าเกมเลยเนี่ยบอกเลยบอกว่าหัวหน้าทีมไหนที่มีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิง 100,000 บาท มาเกมแรกของเราคุณเห็นละมีลูกโป่งมันเกี่ยวกับเพลงนะฮะอันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ตอบไม่ได้ปุ๊บขึ้นมาปั๊มหนึ่งทีแล้วค้างอยู่ตรงนี้ เราจะปั๊มกันจนกว่าลูกโป่งเนี่ยจะระเบิด
โอเค
แล้วมันจะปลิ้นมากลูกโป่งนี้เชื่อใจไม่ได้เพราะมันปลิ้นปล้อน
ปิ้นป้อนกระร่อนท่อนแทะ
พร้อมนะ
ครับ
นี่คือปั๊มโป่งเพลงดัง ผมจะลองตัวอย่างดูก่อนว่าพวกคุณจะตอบได้หรือไม่นะครับ ชื่อเพลงที่มีความหมายว่าเอาเข้าหาตัวเอาออกจากตัว เอาเข้าหาตัวเอาออกจากตัวเพลงอะไร
ดึงดัน
ดึงดันอย่างนี้อุ้ยตาใสหมดเลย
โอ้โหตาว่างเปล่าเลยพี่
พอตอบถูกแล้ววิ่งไปปั๊มเหรอ
ไม่ตอบผิดเท่านั้นถ้าตอบถูกปุ๊บผมไปคนต่อไปโดดไปเรื่อยๆจนเจอคนตอบผิดมาปั๊มทีหนึ่งพร้อมเริ่มเลยครับ
ใครเริ่มก่อนครับ
ไต้ฝุ่นก่อนครับไต้ฝุ่นครับนี่คือเพลงอะไรครับชื่อจริงดูมิถุนายน
สัญญาเดือน6
สัญญาเดือน6ถูกต้องนี่ถ้าไม่มีใครช่วยนะคนต่อไปเหนื่อยเลยจียอน
คนนี้ได้แน่นอน
เพลงเกาหลีเพลงเกาหลี
เพลงเกาหลีเพลงเกาหลีเพลงเกาหลี
พร้อมนะจียอน
ก็เซเว่น
2 4 6 8 10ใช้ฟันขบ
ผมเฮ้ยได้แล้ว
โอ้ยหาวอ่ะ
ผู้กัด
ผู้กัดถูกต้อง2 4 6
มันตอบแล้วมันยัง
อ่านเว็บขวัญ
อะไรนะ
อ่านเป็นขวัญ
ไปนั่งอยู่ทีมเดียวกันไหม
เพื่อนช่วยเพื่อน
คุณเฟิร์นครับ
ครับช่วยด้วย
ไม่พูดบูดแน่นอน
วิไม่พูดบูดแน่นอนไม่เก่าด้วยเฮ้ยไม่รู้จริงไม่พูดเงียบงันเงียบบูด
คำตอบคือน้ำลาย
ไม่พูดแล้วบูด
ถ้าไม่พูดบูดแน่นอนมานางนาค
ไม่พูดบูดแน่นอนอ๋อน้ำลาย
น้ำลายพร้อมหนึ่งปั๊มขึ้นสุดลงสุด
มันใกล้หน้าหนูอ่ะ
ฮะ
มันใกล้หน้าหนูสุดเลย
ไม่เป็นไรยังอันแรกยังไม่ระเบิดหรอกยังไม่ระเบิดแน่นอน
ถ้าระเบิดนี่คือลากคนที่ปั๊มไปตบหลังเวที
ตบรางวัลเหรอ
รางวัล
ตบหน้า
มันอยู่ที่เขาขึ้นสุดลงสุดมันอยู่ที่ว่าเขาจะแรงขนาดไหนก็แล้วแต่เขาละ
เอายังอ่ะ
เอาเลยขึ้นเลย
ไอ้หนูลูกหนู
โอเค
โอ้มันแรง
อยู่นี่เฟิร์นอยู่นี่เลยจนกว่าจะมีคนมาแทน
ต่อไปพี่ฝน
อ้าวคุณฝนครับสาวสวยสุดในอุดมศึกษา
อ๋อ ดาวมหาลัยค่ะ
ดาวมหาลัยใช่ไหมถูกต้อง คุณบอยครับทำให้ตื่นตัว ในชากาแฟ
คาเฟอีนครับ
คาเฟอีนถูกต้อง
เพลงอะไรอ่ะ
คุณมิกครับ
ครับ
จำนวนมงกุฎโจร น้ำหล่นจากฟ้า
18 ฝน
18 ฝน ง่ายเลย
ลูก3คนพี่เป็นเลี้ยงคนเดียว
ฟังเพลง
วันพี่ทำอะไรนะ
ฟังแต่พี่
คุณอุ๋ยครับ สวัสดีครับคุณแม่
ฮะ
ใครเตะปลั๊กอะ
อะไรก็คำใบ้มีแค่นี้สวัสดีครับคุณแม่
ฮัลโหลมามา
หมดเวลาครับไม่ทันครับจะตอบว่าอะไรนะ
ฮัลโหลมามา
ฮัลโหลมามาถูกต้องด้วยไม่ทันไป
เพลงอะไรอ่ะ
เอ้าฮัลโหลมามาแล้วยังไงมาดนตรี
อะไร
ฮัลโหลฮัลโหลเฮียยัง
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เพราะมากเพราะมากขอบคุณมากครับซีสบาย อ่ะปั๊มครับปั๊ม กดลง
น่ากลัวขนาดนี้วะ
อย่าตกใจเราเป็นดาราทำการแสดงไปในเนี้ยไม่ได้มีอะไรนอกจากเศษแก้วกับตะปู
เตะปุ๊บก็เข้าตาตาบอด
เห็นแล้วอยากกินแหนมเลยอ่ะ
ไอ้หนู
แม่ครับ
พี่สองคนแล้วลูกเอ้ย
เพลงอะไรครับ เล็ก ใหญ่บะหมี่ ไม่หนาไม่หนา
เล็กใหญ่บะหมี่ก๋วยเตี๋ยว
เล็กใหญ่หมดเวลาครับเฉลยคือเส้นบางๆ อ้าวเปลี่ยนที่คุณอุ๋ยไปปั๊ม
ไม่หนาไม่หนา
ไม่หนาไม่หนา
เบาลูกเบาหน้าพี่
บาง ปั๊มเลยครับ ยังอยู่ยังอยู่อาแม่อยู่นี่ต่อไป วนอีกรอบหนึ่ง
มา
ไต้ฝุ่น
ฮะ
เสียวว่ะ
เฮ้ยอัปเดตชีวิตให้รู้หน่อย
ครับ ตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ย work อ่านปุ๊บเฮ้ยอัปเดตชีวิตให้รู้หน่อย เพลงชื่อเพลงอะไร
อัปเดตชีวิตรู้หน่อย เล่าสู่กันฟัง
ฮะเล่าสู่กันฟังถูกต้อง คนเก่งเลยอ่ะ
เก่งอัปเดตชีวิต
ไต้ฝุ่นนะวันๆไม่ทำอะไรเหมือนกัน
ใช่ครับไม่ทำอะไรเลยฟังเพลง
ไม่ทำอะไรเลย
จียอนตาคุณแล้วครับ
จียอน
ที่อยู่พระ ใช่ไหม
กุฏิ
วิหาร
กุฏิ
ที่อยู่พระใช่ไหม
วัดปะล่ะวัดปะล่ะ
วัดปะล่ะถูกต้อง
ตอนแรกตาลอยหลาเลย
ไม่ตอบอ่ะกุฏิ โอ้ยสนุกเลย
กุฏิปะล่ะ
กุฏิป้า
คุณเฟิร์นครับ
พี่วิลลี่
รับประทานเล็กน้อยพอประมาณ
กินจุ๊บจิ๊บไง
กินจุ๊บจิ๊บถูกต้อง
เก่งว่ะดีดี
เพลงนี้ดี
เร็ว
วัดปะล่ะ
คุณฝนครับ
ครับ
ฟิกเกียร์เสือหมอบ เข้มกว่าส้มอ่อนกว่าน้ำตาล
จักรยานสีแดง
จักรยานสีแดง
ทำไมผมไม่ง่ายอย่างนี้มั้งวะ
จริงนี้เอาพี่เฟิร์นไป
อย่ายากนะ
อย่ายากนะ
ทีมผมอย่ายากนะ
คุณบอยครับ ยักษ์ฟ้า
ฮะ
พูดเพราะ
ยักษ์ฟ้า
อะไรนะ
ยักษ์ฟ้า พูดเพราะ
ทักค่ะ
หมดเวลาครับ จีนี่จ๋า
สองครั้งแล้วนะ
อะไร
มาฝั่งนี้มันยาก
อะไร
สองครั้งแล้วนะ
ตลกนะตลกคนดูชอบคนดูชอบ
ไว้ในใจอ่ะอยากพูดแต่ไม่พูดอ่ะสองครั้งแล้วนะพูดเลยพูดเลยถ้าพูดได้ก็พูดแล้วจินนี่จ๋าไอ้
เก็บไว้เก็บไว้ไม่ได้
อ้าวบอยขึ้นมาปั๊มครับคุณตอบไม่ได้
โอ้โหแล้วฝั่งนู้นโคตรง่ายเลยพอมาฝั่งนี้อะไรวะ
แตกแน่บอยเชื่อพี่
ฮะ
แตก
แต
กก่อนมาแล้ว
ไม่ใช่ไอ้แบบนั้น
ยังอยู่ยังอยู่
บอยทำไมบอยไม่กดลงไปเลยบอยจะขยี้ทำไม
แล้วตรงเนี้ยเหมือนตอนปิ้นดูเลยอะ
ไปต่อครับคุณมิกครับ
เอาพี่มิก
H2O ไม่มีที่ว่างอภิรดี
น้ำเปล่าแก้วแก้วน้ำ
H2O
น้ำเต็มแก้ว
น้ำเต็มแก้วถูกต้อง ตอนเนี้ยเมื่อก่อนไม่เชื่อเฟิร์นเลยนะตอนเนี้ยเชื่อเฟิร์นแล้วว่าไม่ได้เลี้ยงลูกเลย คุณดุ๋ยครับก้นกระดกสาบผึ้ง
แมลงยงโยงตั๊กแตนอะไร
ใช่ป่ะไม่รู้ ผมไม่รู้คนละทีมกันนะ
ทีมเดียวกัน
หมดเวลาครับ
อยู่คนเดียว
ตั๊กแตนยงโย่อะไรเรา
อะไรอ่ะ
คำตอบคือ
มดอะไร
แมลง
อ๋อ
ก้นกระดกแมลงสาบ
คุณเอาก้นกระดกคุณเอาป่องเอาอะไรขึ้นก่อนดิคุณเอาก้นกระดกมันก็นึกถึงอย่างอื่นนะสิ
มันพิมพ์
ผมตอบ twerk ไม่ได้ละ
twerk โอ้ย twerk ด้วย
คุณล็อกแล้วใช่ไหมว่าให้ฝั่งไอ้เจ้าบ้อเชียงไฮ้มันชนะ
เป็นไปไม่ได้ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเยอะกว่าพวกคุณ
อย่าขยี้ คือแล้วลงเลยมีสิทธิ์รอด แต่ถ้าคุณขยี้มันจะนาน คือแล้วลงเลย
จริงเหรอ
อ่ะอุ้ยมาบอยกลับไปที่และนี่ปั๊มทีเดียว
เชื่อไหม แตก
พร้อมแล้วตอนกดลงเต็มที่เลยนะ พร้อมแล้วเตรียมตัว
โอ้โหโอ้โห ทำไมมังลีเลว
อยู่ดีๆก็คิดจะแตกก็แตกซะอย่างนั้น
เหมือนใคร
เหมือนเลย โอ้ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้จบเกม อันนี้สำหรับเกมแรกเนี่ยนะครับที่เราเริ่มกันมานะครับทีมคุณแม่เนี่ยนำไปก่อน6-0 สบายนำไปก่อนเลยช่วงหน้าเราจะกลับมากับคำนี้4อักษรสักครู่เดียว
สำหรับเกมแรกนะครับเกมปั๊มโป่งเพลงดังอะครับสำหรับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องเพลงแต่ว่าพี่ๆในทีมเป็นคนที่เก่งมากๆสำหรับคนที่ผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดคือพี่จียอนครับขนาดว่าพี่เขาครับเป็นคนเกาหลีเขายังเก่งกว่าผมอีกผมนี่เป็นคนไทยนี่รู้สึกแบบแพ้ไปเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไทยมันฟังภาษาไทยออกแต่ว่าเรากลับแพ้แล้วไปโดนปั๊มโป่งอะครับ ผมนับถือพี่จียอนนะครับ